ตัวปอมตบอัตโนมัตินะคะ อุปกรณ์ก็จะมาในกล่องแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะใช้ถ่านขนาด 3A 2 ก้อนนะคะ ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ แล้วก็นำอีกด้านหนึ่งนะคะ มาประกบด้วยกันนะคะ จะมีเกลียวอยู่นี้นะคะ ก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวปอมตบอย่างนี้นะคะ เป็นไม้เสียบตัวปอมอยู่นะคะ แล้วก็ใส่เข้ามาตรงด้านบนตรงนี้นะคะ หมุนเข้าไปตามเกลียวนะคะ นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนตัวปุ่มเปิดปิดก็อยู่ตรงนี้นะคะ กดปุ่มตรงนี้ ตัวเครื่องก็จะหมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหยุดแล้วก็หมุนอัตโนมัติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอย่างนี้ สักพักหนึ่งก็หมุนใหม่นะคะ แล้วก็หยุดนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราต้องการให้หยุดหมุนหรือว่าต้องการปิดเครื่องนะคะ ก็กดปุ่มเดิมนะคะ ตรงนี้ตัวเครื่องก็จะหยุดหมุนนะคะ กดตรงนี้นะคะ